กราบเรียนท่านผู้ชมที่เคารพกราบเรียนท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้เราก็จะมาอยู่ในช่วงเพลงโชว์เกียนกันนะครับผม วันนี้รายการโชว์เกียนของเราก็ ทำอีโบะนะครับ อีโบะเป็นยังไงก็มาดูกันนะครับผมอีโบ
เอา สวัสดีครับเดี๋ยวนี้ DAVINCI Project
เราจะมาทำ
อีโบอีโบไม่ใช่อีโบยิงกันเหมือนวัยรุ่นครับ เป็นอีโบไม้ไผ่ สำหรับ ของเล่นพื้นบ้านสำหรับเด็กๆสมัยก่อน
แต่ถ้ายิงโดนก็เจ็บนะครับผม
อ่ะ
อุปกรณ์ก็มี กระดาษหนังสือพิมพ์ครับ
น้ำครับใส่ไว้ในกระป๋องเอา
แล้วก็ไม้ไผ่จำนวนสองขนาดนะครับ
ไม้ไผ่อันนี้เราเหลาไว้แล้วกลมป้องเลย
เอาไว้แทงครับ
มาดูครับ อย่างแรกครับ
แล้วก็นำกระดาษหนังสือพิมพ์
แช่หนังสือพิมพ์ไว้ก่อนเพลง
ให้มันเปียกนะครับชุ่มๆนะครับ
แช่ไว้เลย แช่ไว้สักสองแผ่น
แช่ให้หมดเลยแล้วกัน
เยอะไป อ่ะนี่ฮะตัด ตัดประมาณข้อนึงฮะ ไม่เอาข้อนะให้มันตัดให้เป็นรูทะลุไปเลย แล้วค่อยตัด แล้วเราก็มา อันนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ครับเพราะผมเหลาไว้มั่งแล้ว จะยัดเข้าไปเนี่ย ดูรูครับรูมันทะลุนะฮะ
ให้ทะลุ ไม่ให้ไม้ไผ่ทะลุออกอีกด้านนะครับผม
อ่ะ ยัดอย่างนี้ไป มันจะเหลือประมาณนี้ อันนี้ส่วนตรงนี้เราต้องทำด้าม ก็มาวัดนี่ฮะ วัดนี่อ่ะ อันนี้วัดแล้วเราก็เอาจับไว้ ประมาณนี้ โอเค ตัดเหมือนเดิมฮะ
พี่เต้
ผ่านแล้วล่ะ อืม
พี่แต่แล้วอีโบะนี่แม่งมาไงวะ
อีโบเหรอ มึงไม่รู้อ่ะนะ
ไม่รู้ไงก็เลยถามเนี่ย
สมัยก่อนเขาทำให้เล่นกูก็ไม่รู้หรอกประวัติมาไง คือตั้งแต่กูเรียนประถมอ่ะ
ตั้งแต่จำความได้ว่า
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่พ้นเรื่องนี้สักคลิปเนาะ
โอเค เสร็จแล้ว ทำด้าม สองสิ่งนี้ เหมือนเหมือนคนแบบเคยเล่นมานานอ่ะทำไวชิบหายเลย มาดู ลองยัดเด้ ไอเพลงถอดเสื้อ
ถอดทำไม
ย้ายเข้าไปย้ายเข้าไปย้ายเข้าไป
ฉีกยังไงอ่ะ
นี่ครับพอจุ่มน้ำถ้าอยากให้ลงเร็วก็ม้วนให้มันกลมๆอย่างนี้นะครับนี่ครับแล้วก็จุ่มน้ำก่อนแล้วก็ สอดลงไปอย่างนี้
ใส่เยอะไหม
ใส่ไปเรื่อยๆครับ
ก็เอาพอสมควรครับ
ยิ่งใส่เยอะลูกกระสุนมันยิ่งใหญ่ อลังการ งานสร้าง พอยังอ่ะ ตอนนี้ปืนเราใกล้จะแตกแล้ว
บางระจันปืนก็จะแตกครับ
เฮ้ยอย่าเล็งมาทางกล้อง
อุ้ย
โอ้ยเจ็บป่ะเพลง
ไม่เจ็บแต่มันเปิด
สุดยอดไหม
อย่า เย้มาก
สองหนึ่ง action
ไอ้เหี้ยมึงเล็งนะ
หักเนี่ย
โอ้ยอดแล้วโอ้ยอดแล้ว
เหี้ยอะไรโอ้สัตว์ หมาไม่แดก หมาไม่แดกแต่กูแดก อร่อย ราดหน้า ราดหน้ากระเพาะหมา แดกไม่ได้เฮียทนแดก โอ้เถอะ